ที่จริงอ่ะมีคนบอกว่าไม่ต้องจำเขาก็ได้แค่เขาจำหนูได้ก็พออย่างเงี้ยหนูก็แบบรู้สึกดีใจนะที่เขาเข้าใจหนูว่าหนูอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบว่าพยายามจำเขาขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความเป็นหนูอ่ะหนูอยากจำทุกคนจริงๆหนูก็เลยพยายามจำทุกคนให้ได้ค่ะ
เด็กตัวน้อยที่มีรอยยิ้มมันชื่นใจ เด็กน่ารักน่ามองน่าชมไม่เหมือนใครเธอสวยเสียจนหัวใจ
ขายคอร์ส life coach ไหมครับ
ละลาย ถ้าพบเธอเจอก็คงอาย เด็กคนนี้เธอมีอะไรที่พิเศษ ทำให้หลงทันทียังไม่มีสาเหตุ
เคยคุยกับลาตินว่าทุกคนก็คาดหวังกับการพรีเซนเตอร์ใช่ไหม <laughs> ใช่ ซึ่งหนูก็คาดหวังเหมือนกันแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าจะถึงโอกาสเราเมื่อไหร่ใช่ไหม กั้งแช่น้ำปลา <laughs> ลาตินกินกั้งแช่น้ำปลาแล้วก็บอกข้างรักชมเชียนเฮ้ย ลาติน ตลกนะเรา <laughs> เข้าใจนะใช่ แต่ว่า เออใช่เรายังไม่เคยคุยเรื่องรถโชว์เลยใช่ไหมที่ลำปางอะ ยังไม่เคยคุยรถโชว์ที่ลำปางเลยใช่ไหม หนูเห็นคลิปเนี้ยวาเลนไทน์ <laughs> คลิปเนี้ยเออไม่นะโฆษณา ฮะปฟกม อะไรอะ ไม่รู้ไม่รู้แปลไม่ออก <laughs> ลาติน <laughs> ลาตินไม่ได้นะ <laughs> ในร้านนะคนเยอะแยะ นี่ขอบคุณที่ถ่ายมานะคะแบบว่าตอนนั้นรู้เลยว่าตัวเองต้องพัฒนาด้านไหนฟฟกมปวดฟันกรามมาก ลาตินอย่าบอกว่าปวดฟันกรามในไลฟ์ได้ไหม ได้ไหม <laughs> ใช่คลิปเนี้ย เห็นว่าทุกคนชอบคลิปนี้กันมากๆแต่ว่า อุ้ย ทุกคนบอกว่าดีเกินคาดใช่ไหมแต่หนูจะบอกว่า หนูคิดว่าเวลาที่ซ้อมดีกว่าใช่ไหม ให้ได้ เพียงครั้งเดียวเพราะว่างานนั้นอ่ะเป็นงานแรกแล้วก็ เป็นงานที่ต้องใส่ส้นสูงเต้นใช่ไหมแล้วก็เป็นเวทีแล้วก็ผู้คนเยอะมาก เยอะมากแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นมากด้วย แต่ว่าบนเวทีหัวโล่งไปเลยแบบว่าแค่อยากทำให้ดีที่สุด ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนแต่พอมาดูคลิปวิดีโอก็หลายจุดอยู่ ที่คืนบันไดไปชมรมรู้ไหมฉันรอเธออยู่ถ้าไม่บอกว่าปวดฟันต้องทำ <laughs> อะไร ฝันดี ฝันดีลาตินไปกินกั้งเลย ทุกคนคะลาตินบอกว่าปวดฟันกราม เดี๋ยวต้องส่งลาตินไปหาหมอฟันก่อนนะคะ ลาตินอย่าลืมไปหาหมอฟันนะคะ จะรอดูแชมแชมที่ดีกว่าเดิมนะ ได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นอะบนเวทีอะคิดว่าอยากให้ทุกคนอะมองว่าหนูทำได้แล้วนะจริงๆนะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากนั้นนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเต้นอย่างมีความสุขมากกว่าที่จะมาจับผิดตัวเองว่าเต้นถูกหรือผิด แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองเต้น happy ดี แต่ว่าต้องพัฒนาเรื่อง performance ใช่ไหม ลาตินาชอบต้อไปทั่วเลยนะ นี่ก็คือหลักฐานนะคะ ทุกคนแคปค่ะ <laughs> พยายามเยอะๆนะแชมพูสู้ๆ ทุกคนรู้ไหมว่าการที่หนูจะมาไลฟ์เรื่องอะไรแบบนี้ มันเป็น <laughs> ของแรมากเลยนะ หนูไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าถ้าเราแบบว่าแสดงความคิดเห็นก็จะมีคนที่เห็นตรงกันและไม่ตรงกัน มีสองแบบเลย อาจจะแบบว่าบางคนที่ไม่ได้แบบว่าดูหนูตลอดเวลา แล้วก็มีคนที่ดูหนูตลอดเวลา ก็คือบางคนก็จะจำแค่ภาพจำแรกที่เห็นว่าหนูในเซนไตเป็นยังไง แค่นั้น ใช่ ที่จริงก็หลายคนก็มีนะ มีแบบนั้นเหมือนกัน แต่ก็หนูก็เข้าใจเพราะว่าเขาไม่ได้ตามหนูมาตลอด แต่คนที่ตามหนูมาตลอดก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่แบบว่าให้ความใส่ใจแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมาเลย ที่จริงก็อยากพูดนะ แต่ว่าบางทีที่จริงอ่ะ อันนี้ความจริงนะที่ไม่เคยพูดเรื่องเครียดเพราะว่าการที่มาคุยกับทุกคนอ่ะ ไม่รู้ทำไมแบบว่าสมมติว่าหนูเคยมีครั้งหนึ่งที่เศร้ามากๆ แล้วพอมาคุยกับทุกคนหนูก็ลืมเรื่องเศร้าไปได้ชั่วขณะหนึ่งเหมือนว่าการมาไลฟ์เราไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องเศร้าหรือเรื่องเครียดอะไร แค่เรามาแบบว่าคุยกับทุกคน แล้วทุกคนก็คุยกับหนูมีความสุขด้วยกัน แล้วก็มันทำให้ฮิลได้ช่วงเวลาหนึ่ง แต่คิดว่ายังไงก็ต้องกลับมาคิดเรื่องนั้นอยู่ดีใช่ไหม เราก็แค่เคลียร์ตัวเองแล้วก็ให้มันผ่านไปแล้ว แต่ว่าเรายังเก็บเป็นความทรงจำหนึ่งที่เราเคยผ่าน ก็ดีนะ <laughs> เราไม่ต้องเครียดตลอดเวลา ตอนที่พี่ดูคลิปแชมแชมที่ลำปางพี่ดูไปร้องไห้เลย <laughs> ใช่ขอบคุณทุกคนที่ร้องไห้ มีหลายคนร้องไห้แบบว่า DM มาบอกว่า <laughs> ร้องไห้ เอ็นดูอ่ะ หนูเป็นเด็กที่ทำให้พี่รู้สึกถึงความสุขเสมอ เฮ้ย <laughs> จริงๆทุกคนอ่ะก็เป็นความสุขของหนูเหมือนกันนะ หนูไม่ใช่ความสุขของทุกคนเพียงฝ่ายเดียว เพราะว่าหนูมาไลฟ์หนูไม่เคยเลยที่จะมาพูดเรื่องเครียดใช่ไหมล่ะ ที่จริงอ่ะหนูก็ที่จริงก็มีเตรียมไว้บ้าง แต่ว่าไม่พูดจะดีกว่า ที่จริงเราเคลียร์ตัวเองได้ เราไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครมาเครียดกับเรา เพราะว่าถึงเราไม่ได้เครียดมาก แต่พอเราพูดทุกคนจะคิดว่าเราอ่ะเครียดมากๆใช่ไหม แล้วทุกคนก็จะเป็นห่วงเรา แต่ที่จริงเราอาจจะไม่ได้เครียดขนาดนั้น ใช่ไหม <laughs> แชมแชมคือความทรงจำที่ดีใช่ทุกคนตลอดที่อยู่ CGM หนูจะเก็บความทรงจำดีๆไว้เยอะๆเลยค่ะ ดูเซนไป ร้องเพลงเก่งขึ้นอ้าว <laughs> ไม่รู้อะไรแล้ว <laughs> ละเล่นละเล่น รอยยิ้มของแชมแชมทำให้โลกสดใสเสมอลาตินก็เหมือนกันนะสู้ๆไปด้วยกันนะห้ามท้อที่จริงลาตินก็ท้อได้แต่ว่า สู้ๆยิ้มบ่อยๆเพราะลาตินเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะรู้ไหม เข้าใจไหมเจ้าเต่าเข้าใจไหมคะ <laughs> ลาตินก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะคะทุกคนร้องเพลงก็เก่งเต้นก็พัฒนาขึ้นมามากๆแล้วลาตินอ่ะเคยแบบว่า ให้กำลังใจหนูแบบว่า ลาตินพูดแบบว่าดีมากๆแบบว่าเราแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยคนนี้ใจดีจังอะไรเงี้ยตั้งแต่ออดิชั่นแล้วลาตินอ่ะสอนหนูเต้นใช่หนูแบบไปแบบว่าไม่รู้จะไปขอใครสอนเต้นดีเพราะว่าตอนนั้นเต้นไม่เป็นก็แบบว่าเฮ้ยใครดีนะก็แบบเห็นคนนี้เอ้ยคนนี้น่าจะได้อยู่นะอาตินก็สอนแบบว่าใจดีมากๆแบบทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตั้งแต่ตอนนั้นอะลาตินก็เป็นคุณครูฝึกสอนเต้น <laughs> เป็นโค้ชประจำตัว มาตลอด <laughs> นั่งร้องไห้อยู่ด้วยกันใช่จำได้แบบนั่งร้องไห้กับลาตินบ่อยมากนะแต่ว่าร้องไห้ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะลาตินใช่ไหมเราก็แค่ปลดปล่อยออกมา แล้วก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยากพาแชมพูกับฟอนต์มานั่งหัวเราะกัน <laughs> พี่ฟอนต์น่ารักนะเห็นพี่ฟอนต์เต้นแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมาก <laughs> เฮ้ยทุกคนคะเมื่อ 2-3 วันก่อนอะดูคลิปพี่น้ำหนึ่งโรดโชว์ใช่ไหมชอบมากพี่น้ำหนึ่งเต้นเก่งมากๆเลยแบบว่าเขา แบบว่า inner แบบว่ากับเพลงแบบสุดยอดมาก <laughs> ร้องไห้ครั้งล่าสุดตอนไหน วันนี้ <laughs> วันนี้ แชมแชมทำให้เขาเข้มแข็งมากๆลาตินด้วยนะรู้ไหมที่จริงไม่ได้ร้องไห้แบบเสียใจนะแค่ร้องไห้แบบว่า ที่จริงร้องไห้หลายอารมณ์เหมือนกันนะที่จริงเขียนโน้ตไว้ด้วยเดี๋ยวลองอ่านก่อนว่าจะอ่านให้ทุกคนฟังได้ไหม เวลาที่ หนูเป็นคนความจำสั้นแบบว่า กินอะไรน่ารักจังเฮ้ยพัดอะไรอะ <laughs> พัดอะไรอะ <laughs> พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงพัด <laughs> ที่จริงเป็นคนความจำสั้นนะทุกคนแต่ว่าที่จริงอะเป็นคนคิด ไม่ได้คิดมากแต่เป็นคนคิดเยอะคิดตลอดเวลาแบบว่า นั่งรีดผ้าอยู่ก็คิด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 หลายเรื่องแบบว่าไม่ได้เรื่องเครียดอย่างเดียวนะเรื่องดีๆก็คิด คิดคิดไปมั่วๆแล้วก็แบบว่าบางทีแบบว่าเฮ้ยความคิดนี้ชอบอะ <laughs> ชอบความคิดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ลืมพออีกวันนึงมาลืมก็รู้สึกเสียใจ ก็เลยบางทีก็เลยจดโน้ตไว้เหมือนอันเนี้ยงานจับมือ ถ้าเกิดว่าไม่จดไว้ก็อาจจะลืมบ้าง เพราะว่ามันเป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาณเวลานั้น ถ้าเราแบบว่า คิดตลอดเวลามันก็จะแบบว่าจมปักใช่ไหมล่ะ แล้วก็เลยคิดแล้วก็โอเค เราตัดสินใจแล้ว แล้วก็ จำไว้แค่ส่วนหนึ่งแล้วก็หายไป แล้วก็กลับมาคิดใหม่ก็อาจจะลืมไปบ้างบางส่วน รักแชมพูได้ไหม <laughs> ลาติน รักได้สิเขาก็รักลาตินเหมือนกันนะ <laughs> เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เอง อะไรอะ <laughs> ชอบความพ่อนับแกะ ใช่พ่อช่วยนับแกะจริงๆ <laughs> แกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง <laughs> เมื่อกี้เจออยู่ไลฟ์เหมยนะ เห็นไหมลาติน ลาตินไม่ได้รักเขาคนเดียวอ่ะ ลาตินน่ะ ลาตินรักทุกคนเลยอ่ะ ลาตินไม่ได้นะแบบนี้ เราไม่รักลาตินหรอกนะ <laughs> ลาตินชอบบอกว่าข้างรักแชมพูแล้วแบบโอ้ลาติน ใจเย็น <laughs> เฮ้ยทุกคนมีอีกเรื่องที่อยากจะพูดคือเพิ่งคิดได้ก็คือมี บางคนที่บอกว่า เนี่ยไม่ยอมอ่านเม้นต์เลย แต่ที่จริงก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ คืออยากจะบอกเฉยๆสำหรับคนที่อาจจะน้อยใจอยู่ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนเข้าใจค่ะ หนูเข้าใจทุกคนดี แต่ว่าแค่อยากบอกเฉยๆ <laughs> เพราะว่าเคยคิดอยู่ช่วงนึงว่าแบบ เอ๊ะจะบอกดีไหม แต่ว่า บอกก็น่าจะดี เพราะว่าเขาจะได้เข้าใจเรามากขึ้น แล้วเราก็จะได้แบบว่า เข้าใจตรงกันมากขึ้น ก็คือเรื่องที่บางคนแบบว่าเขาไม่ค่อยได้เม้นแบบว่าเยอะๆ เขากลัวว่าจะเป็นการปัดข้อความอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาเม้นมาอันเดียว แล้วแบบว่าเราไม่อ่านหรือว่าอ่านไม่ทันอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นการที่เขาบอกว่าเราไม่อ่านเลย อ่านแต่ อะไร อุ้ยน่ากลัวมาก
บอกเล่าหน่อยเพิ่งได้ยินแชมพูพูดถึงลาตินสักพักหนึ่งมีคนมาเคาะห้องกอกกอกลาตินมา
ลาตินมาเลย มาทำอะไร สวัสดี ใช่ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราจะไม่พูดเรื่องนั้นแล้ว อุ้ยน่ากลัว อุ้ยแต่ผมลาตินหอมมาก ยังไม่ได้ดมเลยอ่ะ เดินมาได้กลิ่น
ใช้
ฮะลาตินนั่งดูไลฟ์หน้าห้อง ลาตินนั่งดูไลฟ์อยู่หน้าห้อง bye bye มาทำอะไรไม่รู้ มาแห่ bye bye ฝันดี เจอกัน bye <laughs> ตลกอ่ะ นั่งดูไลฟ์อยู่หน้าห้องนะคะ ปรากฏว่าเขานั่งดูไลฟ์อยู่หน้าห้องของเรา ก็แค่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่หนูไม่อ่านคือมันไม่เห็นจริงๆค่ะ ก็ ไว้ครั้งหน้าพิมพ์มาใหม่นะคะ <laughs> ลาก่อนค่ะทุกคนขอบคุณที่มาคุยกันวันนี้นะคะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ตลกด้วย